ตอนนี้เราลงใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะครับ
ขวานิดนึงครับ ขวานิดนึง ค่อยๆ หยอดครับ ค่อยๆ หยอด โอเค ขวา ตรงๆ เลยครับ ตรงๆ ตรงเลยครับ ค่อยๆ หยอดนะครับ ตรงเลยครับ ตรงนี้ค่อย ค่อยๆ หยอดครับ
เบาๆ
ซ้ายไปนิด ซ้ายไปนิด
อ่ะ ถือไว้
ซ้ายครับ ซ้าย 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 ตรงครับ ตรง ค่อยๆ ครับ ค่อยๆ มันจะเป็นเนินหิน ค่อยๆ หยอดครับ ค่อยๆ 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 เบรก ค่อยๆ ครับ ค่อยๆ ค่อยๆ โอเคครับ ไปเลยครับ
เสียบันไดนิดนึง เอ้ย น่าจะเป็นบางโคลนนะ
โอเคครับ บันได ค่อยๆ หยอดนะครับ
บันไดไม่เป็นไร
โอเคครับ เดี๋ยว